สวัสดีจ้า เด็กๆ ลูกสาวและลูกชายที่น่ารักของครูแต้ม วันนี้เราก็มาจะพบกับกิจกรรมอ่านเขียนเรียนสนุกค่ะ เป็นกิจกรรมฝึกทักษะประจำวันของเราใช่ไหมคะ วันนี้ครูแต้มมีเกมทายคำจากการผสมภาพมาให้นะคะ โดยจะมีคำถามทั้งหมด 10 คำถามเช่นเคย แล้วก็ให้นักเรียนเอาภาพ2ภาพนะคะ ลูกมาผสมกันเกิดเป็นคำค่ะแล้วก็เตรียมทายถูกด้วยนะ เช็คด้วยว่าวันนี้เราจะเก่งเท่าไหร่นะตั้งเป้ากี่ข้อดี พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปสู่กิจกรรมกันได้เลยค่ะลูก
น้องๆพร้อมแล้วไปเล่นเกมได้เลยครับ
คำถามที่1มาแล้วค่ะ
ข้อที่1 นะครับนี่คือคำว่าอะไรเอ่ย
อะไรเอ่ย มีลูกกบกับลูกกระดาน ไม่บอกดีกว่า เฉลยเฉลยเฉลย
หมดเวลานะครับ เฉลยคือคำว่าก้บดาน
เย กบดานค่ะ
ข้อที่2
อะไรคะ เฉลยแล้วนะ
เฉลยข้อที่2ก็คือ ขันท
ใครตีอบถูกบ้างขันทีอะ
ข้อที่ 3
ข้อต่อไปอุ๊ยง่ายๆลูกมีแต่ภาพง่ายๆทั้งนั้นเลย วันนี้คำถามง่ายนะคะ ติ้ง
คำตอบคือ ขี้เต่า
ขี้เต่า
ข้อที่ 4
ข้อต่อไปค่ะข้อที่4แล้ว มองภาพออกไหมเนี่ย
คำตอบคือคุกเข่า
คุกเข่าค่ะ ข้อที่ 5 มาแล้วลูก
ข้อที่ 5
มีรูปเงินกับรถต้นไม้เป็นคำว่าอะไรดีนะ2พยางค์นะลูก2พยางค์ เฉลย
นี่คือคำว่าเงินต้น
เงินต้นค่ะ ต่อไปข้อที่ 6บางคนเริ่มอุ๊ยฉันทำได้แล้ว
ข้อที่ 6 เฉลยนะครับผม ฎีกา
ดีกานะคะลูก
ข้อที่7
ข้อนี้ง่ายมากข้อที่7ง่ายนะลูกดูดีๆดูดีๆเอามาผสมกันเร็วๆ2พยางค์
คำตอบก็คือ รังแก
รังแก
ข้อที่8
อีก2ข้อเร็วลูกเร็ว
เฉลยนะครับ บานกบ ข้อที่9
ง่ายมากมีแต่คำง่ายๆวันนี้
คำตอบข้อที่9ก็คือ ฟันคุด ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่10 คำตอบก็คือไหล่เขา สวัสดี
ค่ะเกมทายคำจากภาพจบแล้วใช่ไหมคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็มาสู่ขั้นตอนการฝึกอ่านคำกัน มีทั้งหมด 10 คำเหมือนเดิมนะคะตอนนี้ หมดเวลาสนุกแล้วนะลูกพอเราเล่นเกมเสร็จแล้วเราต้องเป็นช่วงเวลาของการทำงานนะคะเหมือนเดิมลูกดินสอ สมุดนะคะแล้วก็เตรียมตั้งใจฟังแล้วก็อ่านตามครูแต้มนะคะหลังจากนั้นนักเรียนก็เขียนลงในสมุดของนักเรียน10ข้อเหมือนเดิม10คำนะคะ เดี๋ยวมาดูคำที่1กันเลยนะ คำที่1ที่เขาเฉลยไปคือคำว่า กบดาน กบดานกอ โอบกบดออานอดานเราเจอสีแรกแล้วตัวหนังสือสีแรกเมื่อวานครูแต้มคุยไปแล้วใช่ไหมคะลูก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค คำแรก เราเจอกอโอบกบ เมื่อวานเราบอกครูแต้มบอกว่าเอ๊ะถ้ามีสีเนี่ยมันจะต้องมีอะไรแน่ๆเลยกอโอบกบสระโอมีโอกับ อะรวมกันเป็นโอใช่ไหมคะลูก ถ้าสระโอมีตัวสะกดโอกับอะหายวับไปเลยดังนั้นกอ โอ บอจึงเขียนแค่นี้อ้าว กอโอบกบ ไหนนักเรียนเราเอาจอจานแทนสิ จอโอบอจบลอเอาลอลิงใส่แทนกอไก่สิลูกลอโอบอลบ เอาอะไรอีกอ่ะ เอาลองเอาอาลอลิง ลอ โอ บวกกับงองูสิลูกลอโองอ ลง เอาจอจานแทนกอไอลอลิงสิลูกจอโองอ จง เอานอหนูใส่อีกมั่ง นอโองอนง แบบนี้เขาเรียกว่าสระ ลดรูปนะคะลูกลดรูป สระโอมีอะไรนะโอกับอะ เมื่อมันมีตัวสะกด โอกับอะหายวับไปเลยไหนนักเรียนลองสะกดคำว่านกสิลูก นก นอโอกอ นก โอเคนะคะ ข้อต่อไป ส่วนสระอา สระอาเป็นสระคงรูป มีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดสระอาเขียนเหมือนเดิมนะคะ ต่อไป ข้อที่สองนะ ขันทีมาแล้วมาแล้วลูก ไหนสะกดคำว่าขันพร้อมครูสิลูก ขออะนอขันทออีทีสระอาเป็นแบบนี้นะ ขออะ นอ ขันสระอะมีตัว สะกดไม้หัน สระอะกระโดดเป็นไม้หันอากาศนะคะสระอะมีตัวสะกดอะกระโดดเป็นไม้หันอากาศไหนลองเอาขอไข่ออกเอาจอจานใส่สิลูก จอ อะนอจานวอแหวน วออะนอวัน สอเสือสออะนอสัน จำได้แล้วใช่ไหมโอเค สระอะมีตัวสะกดอะกระโดดเป็นไม้หันอากาศ ข้อที่สามค่ะลูก ข้อที่สามง่ายมากขี้เต่าขออีขี่ไม้โทขี้ตอเอาเตาไม้เอกเตาสระเอามีเอกับอาเอกับอารวมกันเป็นเอา เอาตอเต่าใส่อ่านว่าตอเอาเตาเตาไม่เอกเต่าเอารอเรือใส่อ่านว่ารอเอาเราเอาขอไข่ใส่อ่านว่าขอเอาเขา เอางองูใส่อ่านว่างอเอาเงา เอา อะไรใส่อีกอะบอใบไม้ดีกว่า บอใบไม้ใส่อ่านว่าบอเอาเบาโอเคข้อที่สามผ่านนะคะ ต่อไปคุกเข่า มาแล้วง่ายนะคะคำนี้ คออุกอคุกขอเอาเข่าไม้เอกเข่าคุกเข่า ต่อไปคำที่ห้านะลูก คำที่ห้าสีแดงมาทั้งสองตัวเลยแปลว่าเป็นสระลดรูปทั้งหมดเลย นะคะ งอ เออ เออมีเอกับอเอกับอรวมกันเป็นเออ งอเออมีนอหนูสะกดด้วย งอเออนอเงิน สระเออมีตัว สะกดออ่างกระโดดเป็นสระอิ สระเออมีตัวสะกดออ่างกระโดดเป็นสระอิ ลองเอาขอไข่แทนงองูสิลูก ขอเออนอเขิน พอรอเออนอเพลิน ลองเปลี่ยนตรงนี้เป็นตอเต่านะลูกนะ เอามอมาด้วยอ่ะตอเออมอเติม เขียนแบบนี้ใช่ไหมอ่ะตอเออมอเติม ขอเออนอเขิน ต่อไปสัตว์ละโอมาแล้วเมื่อกี้เราพูดไปแล้วใช่ไหมคะ ตอโอนอตนไม้โทต้น สระโอมีโอกับอะทวนนะลูกนะ สระโอมีโอกับอะ เมื่อมีตัวสะกดโอกับอะหายวับไปเลย ตอโอนอตนไม้โทต้น ผ่านนะข้อนี้นะ ต่อไปคำที่6ครูอาจจะไปช้านิดนึงนะคะลูกสำหรับที่ให้นักเรียนทวนเดี๋ยวต่อไปถ้านักเรียนจำพวกสระลดรูปแปลงรูปเปลี่ยนร่างอะไรได้หมดแล้วง่ายแล้ว เราก็จะไม่มาพูดเยอะๆแบบนี้แล้ว นะคะข้อที่6ตรงตัวตรงคำลูกดีกานะคะ ต่อไปข้อที่7ข้อที่7รังแก ไม้หันอากาศตัวนี้แทนสระอะไรแล้วลูกมาจากสระอะไรคะ สระอะนั่นเองรออะ งอรังสระอะมีตัวสะกดอะกระโดดเป็นไม้หันอากาศ รออะงอรังลองเอานอหนูแทนสินออะงอนั่ง จำได้นะ ต่อไปกอแอแกรังแกง่ายต่อไปคำที่8ค่ะ บานกบ บออานอบานกอโอบอกบ โอกับอะเมื่อมีตัวสะกดหายวับไปเลยนะคะกอ โอ บอ กบ จอจานใส่ จอโอบอ จบ เอานอหนูใส่นอโอบอนบ นะคะต่อไป ข้อที่8อ่านว่าอะไรนะ บานกบเคต่อไปข้อที่9นะคะลูก ข้อที่9นะคะ ข้อที่9ฟัน คุดฟออะนอฟันสระอะมีตัวสะกดอะกระโดดเป็นไม้หันอากาศคออุดอคุดฟันครุฑ ต่อไปข้อที่10ค่ะ ไหลเขาอันนี้พยัญชนะต้น2ตัวครูแต้มลืมใส่สี เวลาสะกดนักเรียนเอาเสียงพยัญชนะต้นมาก่อนหอลอไอไหลไม้เอกไหลขอเอาเขาเอกับอารวมกันเป็นเอาไหลเขา จำได้หมดแล้วใช่ไหมคะโอเค นะคะสำหรับ วันนี้ นะคะ ก็ให้นักเรียน เขียนคำทั้ง10คำทั้งหมดเลยตั้งแต่กบดานขันทีขี้เต่าคุกเข่าเงินต้นดีกา รังแก บานกบฟันคุดไหล่เขาแล้วก็เขียนลงในสมุดเหมือนเดิมแล้วก็คัดมาส่งให้ครูแต้มอัดคลิปวิดีโอมาด้วยนะคะสำหรับกิจกรรม อ่านเขียนเรียนสนุกวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะลูก สวัสดีค่ะ